มาติดตามข่าวกันต่อนะคะ ดูแนวทางแก้ปัญหาทุจริตคอร์รัปชันนะคะ ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็ย้ำว่าการจะแก้ปัญหาได้ต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนค่ะ พร้อมกับกำชับในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะ ให้ใช้จ่ายงบประมาณอย่างโปร่งใสเกิดประโยชน์ต่อประเทศชาติมากที่สุด พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีกล่าวถึงการแก้ปัญหาทุจริตคอร์รัปชันว่าต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ซึ่งในฐานะนายกรัฐมนตรีมีหน้าที่คอยควบคุมกำกับคณะรัฐมนตรี และคณะทำงานฝ่ายการเมือง หากพบการทำผิดนโยบายมีการทุจริตต้องสอบสวน ซึ่งบางเรื่องอาจต้องใช้เวลา แต่ยืนยันว่าเจตนาของรัฐบาลไม่ต้องการผลประโยชน์แม้แต่น้อย ซึ่งทุกครั้งที่มีการประชุมคณะรัฐมนตรี ได้กำชับเรื่องการใช้จ่ายงบประมาณให้ถูกต้องโปร่งใสเกิดประโยชน์ต่อประเทศชาติมากที่สุด และไม่รู้สึกกดดันเพราะทำในสิ่งที่บริสุทธิ์ใจ ทั้งนี้ภาคประชาชนสามารถมีส่วนร่วมเฝ้าระวังได้ หากพบเบาะแสการทุจริตในท้องถิ่นหรือพื้นที่ใด ขอให้แจ้งมาที่หน่วยงานรับเรื่องราวร้องทุกข์ เช่นศูนย์ดำรงธรรม